เป็นไหนพ่อหนูสวยยังคะ
น่ารักลูกน่ารัก คือน่ารักแท้ เออ โอ้ยมิ่งเองคือน่ารักแท้มิ่ง
อย่าไปบอกใครได้พ่อ
เอ้ยอืม
ว่าหนูเป็น
เป็นไร
เป็นเลย
<laughs> เป็นยัง
ว่าหนูเป็นอย่าไปบอก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีผู้ที่รับชมครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เป็นกำลังใจพวกเราครับ โอ้ มีของเล่นอะไร โอ้ย แต่งตัวเร็วเขวยยังอีกน้อยเนาะ
อีหล่าคือสวยแค่ล่ะเป็นลูกผู้ใดจ้า
<laughs> เจ๊ เจ๊ เจ๊เย็นก็มัดข้างนอกก่อนวะค่อยเอาไปใส่หูน้องอ่ะ
ก็ได้
เออ น่ารักแท้ เจ้าคือน่ารักแท้มิง
นี่เด็กขันค้นใจเด็ก
คือว่านาทีไม่ใช่ <laughs> ขอไปครับเจ้า หน้าที
เดี๋ยวความจริงมาพูดอ้วน
เอาความจริงพูดนะ
โอ้ย
น่ารักคือกันแหละ
คือเอาความจริงมาเว้าวะ
โอ้ยเอาความ
ถามว่าน่ารัก แม่นว่าเสียเปา ขอไม่ได้แบบว่า ประชุมสายเปิดโฟนคนนั้นคนนี้ได้ล่ะมันไม่ได้ล่ะขอมีผู้เดียวตลอดได้ล่ะ แม่นว่า
เอา
<laughs> มิ่ง สิบแปดบวกนะมิ่งนะมิ่งมิ่งต้องฟังมึงรู้เรื่องนะลูกเรื่องของสิบแปดบวกมิ่งไม่ต้องแบบเอาหูไปนาวตาไปได้นะ
ว่าปากว่าบอกก็ไปกินอย่างเดียวยิ่งบอก
เออ
อะไรกินอย่างเดียว
อืม
ว่าปากว่าบอกก็ไปเนาะเบิ่งยัดบอกแกง
โอ้ยถ้าไม่ได้สารเนสิบล้อนี่พ่อเปาก็ไม่เจี๊ยบคงไม่ได้เจอกันหรอกครับผม เพราะเพราะสารเนสิบล้อของแท้แน่ๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอาลูกชื่อสิบล้อ
สิบล้อ
เอาอีกสิบล้อ
มีไง
ยังไม่สุกดีแม้กะลำแม้
มันประมาณนั้นแหละไม่ต้องสุกหรอกมันมันหวานหวานพอดีพอดีน่ะ
แข็งเจ็บเขียวโอ้เขียวยังบูอยู่
เอ้ยใครให้โบสีพูดมาเนาะนี่โบสองขางเลยบ่
เนี่ย
ปะท้อ
ต้องต้องขอขอบคุณคุณแม่
เจ๊
เอฟ ซี ด้วย ชื่ออะไร ไม่ทราบเลยเอามาจากไหนนี่
ปูน่ารักแท้มิ่งน่ารักแท้ เจ้าขึ้นน่ารักเธอลูก
อีหล่าเป็นลูกผู้ใดล่ะ
เฮ้ โอ้ยคุณตาบอก เห็นยังไงสร้างกูน้อยเนาะ
พ่อพันธุ์จะได้จะเอาอั่น
ก็บอกแล้วมัน
น่ารักกิ๊บเก๋
อ้าว หมดแต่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 หมดตาข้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 า
คือแบบที่มา แบบดี
ออกซะ
มาแบบดี
มีเอา
เอากินหมูสมกัน
คุณคุณคุณกินสมแล้ว นี่กินสมแล้วลูกแล้ว
ว่า มันสนใจใครวะ ขั้นดู
อืม ไอ้ เออ
นี่แหละครับทั้งอยากได้
เออ
โอ้ยบักสุด
โอ้ยยังไงหลายกินนะครับปอครับ
ที่มึงส่งจนนี่เบิดถุงเลย แกกับท่านเลย
ง่ายขึ้นอะไรสิว่าเป็นคือปอดอก
เอามา
เป็นยังก็เจ้าเป็นยังก็ เป็นมันนะ
เดี๋ยวแข็งแรง
<laughs> ปอปอทำเชื่อว่าแข็งแรง <laughs> อันนี้หยอกกันเล่นนะครับ ไม่รู้น้ำเชื้อไม่แข็งแรงหรือเขาพูดบูดก็ไม่รู้
เฮ้ยยังไง
นั่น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 
มาพี่มาพี่ถอยถอย
ก็จะประมาณนี้นะครับเด้อก็จะประมาณนี้แหละครับลูกช้างถ้าปล่อย
ปาดเบิ่งบ่
อีกสักปีนึงเขาก็จะมุดใต้ถุนไม่ได้แล้วครับ
บ่ทันได้ฮอดปีดอกเจ้าเบิ่งแค่อีกเดือนหนึงเหนียวเหลือแค่น้อยเดียวนึงน่ะ
เออ ใกล้ถึงใต้ถุนแล้วครับ
เมื่อว่าหลังอ่ะลองให้ยืนให้ดีเบิ่งว่า
อ
เหลือแค่เอาเจาะเดียวนึง
ื ม
ปีเดือนหน้านี่ก็สิเขาก็ได้แล้วนี่แถวนี่
แม่นบ่
ตำนี่ตำมานี่แต่ว่าเขาใต้นี่ได้อ้ยู่
โอ คือน่ารักแท้ เฮ้ยเอ็งคือน่ารักแท้วะ
พี่พี่พี่เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะมิง ทำอะไรอะเปา
นิ่งนิ่งนิ่ง
เหยียบอะไรอะ
แล้วอันนี้แล้วอัน
เหยียบแนวสูบลุง
เอามีเสียงเพลงออกมาบ่ เสียงเพลงที่ตอกบ่ โอ้
มีติ๊กตอกได้ด้วยนี่
โอ้ย
ดูอ่ะดูอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ กระเป๋าอะไรอ่ะ
ล่ม
โอ้ย
ยาง
แตกแล้ว
เอาปล่อยหน่อยนะ
มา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 
เสียว
ผมยอมมา
นี่นี่นี่
หน่อยนึง
นี่มามามา
ผมยอมมาอีกวะ
มามา
คุณอ่ะโอ้ย โบสองกลางเลยมา อีมิง อีมิงเอ้ย
เอาครับรอ
อะคาราลอกันค่ะ
โอ้โห
อะหล่อค่ะสิ เอาจะสวยดิไม่ต้องรอสิมันต้องสวยเอ
สวยสวยสวยโอ
อ
ไป้ไงทำทำไปทั่วกันนะ
คุณตาว่าได้ช้าง ลูกจะได้ช้างพังหรือช้างพลายนี่นี่ ทั้งพังทั้งพลายอยู่ด้วยกันเนี่ย
พังพายพังพายพังพายบ่ได้ยินติ
พังบายพังบาย เออ
พูดจริงดิ มา
เนี่ยครับยาวๆไปครับวันนี้
น้ำแข็ง สาดกินน้ำแข็ง
โอ้อยากกินเบียร์
อุ้ย
โอ้สุดยอดเลยน้ำแข็งบ่
ไม่เย็นมือเสียว่ะ เออ
เออ
มันผิดไหม
เฮ้อ
ขายแล้ว
เย็นแขว
เดี๋ยวดิเอาอีกมั้งเอาอีกมั้ง
เดี๋ยวกำลังคุ้มอยู่กำลังคุ้มอยู่
อุ้ย อุ้ย อะไรเป็นยังลูก
สร้างกินหัวน้ำแข็ง
เป็นยังครับ
พ่อไปเที่ยว
ฮะ
พูดน่ะเสียงอันนี้เพิ่น
เสียงยังก็
เสียงเพิ่นอันอันนี้ ครับรอ
ขับหล่อแล้วครับสวยให้หนูเฮ็ดหนัง
อ่าจ้าสวยก่อนจ้า
อีมีใจหนูเฮ็ดหนังนี่เฮ็ดหล่อเฮ็ดสวยนี่ อุ้ยผูกโบให้หนูมัน ต่อไปไม่เอิ้นไม่เรียกหลาครับเรียกหนู
เพื่อความสนุกสนานบันเทิงค่ะ
เอามาให้หนูแน่ มีแย้นออกแน่เอามาให้หนูแน่
หนูตัวใหญ่โพดบ่กล้า
<laughs> ดูตัวเจ้าช้างไงสายไฟสายไฟสายไฟปลั๊กไฟเอาเย็น อุ้ยมีมงกุฎด้วยอ่ะ ใส่มงกุฎด้วยไหมน่ะ
โอ้ยสายมันขาด
มาลูกมานี่มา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 นี่นี่
เออ
กินไหมนี่ เร็วมาเร็ว
<laughs>
มา อ่านั่งลง
ครับ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
ขอโทษขออภัยครับ
พับเพียบนั่งลง
เสียงหัวเราะเสียงดังไปหน่อยครับ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
มันมาจาก inner ครับแต่ลงแค่
อ่านั่งลงนั่งลงกินดีๆนั่งลง้
โอ ยเสียจังเฮ็ดให้ลูกสร้างเนาะ
อ่านั่งลงลูก อ่านั่งลง
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้ผมโลดมิ่งว่า ไงคือไม่ได้เฮ็ดให้ผมเนี่ย
นั่งลง
โตขึ้นมิ่งก็ได้แต่งชุดหล่อๆเหมือนเขาแล้วลูกตอนนี้ยังเล็กอยู่ครับ
โอ้ย
แต่งชุดหล่อออกงานไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ ก็ ก็เอาชุดมาให้มิ่งหรอก เพิ่นนะเพิ่นว่าเพิ่นจะมีคนมาช่วยเพิ่นเพิ่นนะ
ได้ไปนะ
ตอนนี้ คุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับกำลังตัดเย็บ เอ่อ เอ่อชุดออกงานของมิ่งนะครับ
เฮ้ย
อ่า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 ถังน้ำลูกถังน้ำ คุณก็เอาออกวะคุณจะเอออะไรออกถังออกอุ้ยอยู่เอาถังออก
ใครสิกล้าเข้าไปเนาะ นี่
เน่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 เป่าเป่า
ใส่ละ
ผมอ้วนไม่ไงเนี่ย
เร่งเลยเนี่ย
นี่ มามามานี่นี่มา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 
เร็ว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 
มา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 เด้อมาเด้อมาเด้อ มา มามานี่นี่ มา เว้
นี่น้ำเปล่า เอาใส่หมวกให้น้ำเนี่ยพูดดีเลยเออ ใส่หมวกให้หลานน้ำเนี่ยค่ะ กระเป๋าค่ะ จะให้ยังให้หนูดอกเนาะกระเป๋าก็ได้ มีเย็นก็ได้ หนูอายผู้สาวด้วยนี่ หนูอายผู้สาว
เอาหันมาหอดเอา
โอ้โห นะครับ แต่งตัวอะไรให้เขาอีกน้อยเนาะ
หนูต้องสวยให้เต็มตัวค่ะ
<laughs>
เข้าใจไหมครับเพื่อนๆค่ะ
เอา
หนูต้องสวยให้เต็มตัวค่ะ
เพื่อนนะเพื่อน
เออ
<laughs> จักใช้ยังให้ลานะค่ะ
มา พี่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  เป็นไงพ่อสวยยังคะ
โอ้ยน่ารักเธอมิ่ง
สวยค่ะ
มิ่งคือน่ารักเธอลูก คือน่ารักเธอลูกโอ้ย
ทำไงเขาเทียบ
โอ้ นั่งลงกันสวยก่อนนี่
นั่งลงสวยๆหน่อยจ้า
คุณเลือกสตรีก็ต้องพับเพียบสิลูก
นั่งเพียบสวยๆก่อนจ้า
พับเพียบก่อน สวยๆก่อน สวยๆก่อน
นั่งลงลูกนั่งลง
เอา
เออพับเพียบก่อนโอ้โห
เป็นไหนพ่อหนูสวยยังคะ
น่ารักลูกน่ารัก คือน่ารักแท้ เออ โอ้ยมิ่งเองคือน่ารักแท้มิ่ง
อย่าไปบอกใครได้พ่อ
เอ้ยเอา
ว่าหนูเป็น
เป็นไร
เป็นเลย
เป็นยัง
ว่าหนูเป็นอย่าไปบอกเขาได้พ่อ
หนูเป็นยังลูก หนูเป็นอะไรคะ
หนูเป็นช้างค่ะ
บ่สนใจเลยเสียงรถนี่บ่สนใจยังเลย นมเม็ดอย่างเดียว นั่น คือว่าใครดีวะ ว่าใครดึงวะ
แต่มันเป็นแนวของหนูอยู่แล้วนะพ่อ
ไม่อันนี้เป็นแนวของมิ่งใช่ไหมลูก
ใช่กำลังเนี่ยผลผล
อันนี้แหละครับแนวของมิ่งครับพ่อ
มานี่ก่อนเร็วมามา เชือกเราเอาเชือก เชือกดู เชือก เรา
มามาถึงเด็ดปัง
มามามานี่ก่อนลูก ถอยมาถอยมา นิ่ง
เปาพี่เปา ไปเลยมามาลูกมามา ออกมานี่ มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่ลูกมามา ไม่ยอมมาครับ จะมาหาพ่อพลายเงินเลย แอบแอบมองมองพ่อพลายเงิน ตอนนั้นพ่อพายพ่อพายหลุดมาอยู่กินหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ กินหญ้าอยู่บริเวณนี้หลุดจากหลุดจาก หลุดจากหลัก ที่ผูกนะครับ ตอนนั้นหางดีก็คลอดแล้วนะตกลูกออกมาแล้ว มาไม่มิ่ง อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างครับ ขอบพระคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับ ผู้ที่ทำให้ คนรู้จักมิ่งครับ ขอบพระคุณพ่อเรืองแม่วอนครับ ผู้อยู่เบื้องหลังยอด sub ยอด subscribe ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยที่ผู้ที่ ช่วย ทำบ้านหลังใหญ่โตโออาให้ แม่หางดีกับ เสี่ยมิ่งนะครับ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับที่ โหวตคะแนนมา ทำรั้วให้มิ่งนะครับ
เอามา
เจ้าพี่เปาออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม